สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับเมื่อคืนผมพูดเรื่องอิสราเอลกับยิวเออกับ ปาเลสไตน์ว่าความเกลียดชังและก็ความแค้นที่สะสมกันมายาวนาน แล้วรากลึกของ ศาสนานะครับซึ่ง ต้องถือว่าอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ว่างั้นเถอะนะ แล้วประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันก็วุ่นวายนะ ดินแดนแห่งนั้นก็เป็นดินแดนที่ มีแต่ความทุกข์ระทมกันอยู่เยอะมากนะครับ และปัญหานี้ก็ไม่น่าจะจบง่ายๆ ทีนี้ ทางอิสราเอลเนี่ยไม่บุกเข้าไปที่กาซาแล้วไปสั่งสอนฮามาสก็คงไม่ได้หรอก เพราะครั้งนี้ถ้าเกิดไม่ทำให้มันชัดเนี่ยก็มีสิทธิ์จะโดนรุมสกรัมจากหลายจุด หรือบางทีครั้งนี้ถ้าทำนะ แล้วมันผิดพลาดอะไรขึ้นมาก็จะเป็นเหตุให้อีกฝั่งหนึ่งคือโลกมุสลิมเนี่ยหาโอกาส นะสู้รบกับประเทศที่เล็กนิดเดียว ถ้ามันรุมกันขึ้นมาเนี่ยก็ดูไม่จืดสงครามก็ต้องยืดเยื้อเป็นอย่างน้อย ดีไม่ดีลามเป็นสงครามโลก นะครับ มีสำนักข่าวของออสเตรเลียนะ <coughs> เขาพูดเรื่อง ห้าเหตุผลที่ อิสราเอลนะครับยังไม่บุก ภาคพื้นดินที่ฉนวนกาซา นะครับ ก็เป็นห้าเหตุผลที่นะ น่าจะพอเข้าใจได้นะพี่น้องลองพิจารณาดูนะครับเขาบอกนี้ว่า ของ Sky นะ Sky News แล้ว ตอนนี้นะครับอิสราเอลไม่ไม่ให้วีซ่าไม่ออกวีซ่าให้กับเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น นะ เพื่อจะ teach them lesson เพื่อจะสอนบทเรียน ก็ ตอบโต้กับทาง ยู เอ็น นะที่ หลังจากที่ เลขา นะเลขาธิการของสหประชาชาติบอกว่าการ บุกโจมตีของฮามาสฮามาสเนี่ยนะครับเข้าไปฆ่าพลเรือนนะ ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศก็แปลว่ามีเหตุไงที่เขาเข้าไปก็เพราะว่านะมันมีเหตุนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็กล่าวหาอิสราเอลว่า นะ ละเมิดกฎหมายสิทธิเอ่อมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ในกาซา ทีนี้ประเด็นที่ว่าด้วยห้าเหตุผลเนี่ยนะ ก็คือเหตุผลแรกนะ เหตุผลแรกเนี่ยเรื่องระดับ leadership นะระดับนำ คือระดับนำทางการเมืองแล้วก็ทางด้านความมั่นคงทางการทหารเนี่ยของ เอ่อทางอิสราเอลเนี่ยก็รู้ดีว่าถ้าตัดสินใจ รุกคืบเข้าไปแล้วเนี่ยนะ นะตัวเองชีวิตเนี่ยอาจจะ ถึงขนาดว่านะนำไปสู่บทสุดท้ายของชีวิต ทางการเมืองของตัวเองเลยก็ได้นะ อันนี้ นัก ผู้เชี่ยวชาญทางด้านตะวันออกกลางโรเบิร์ต อะไรเนี่ยซัดลอฟนะ บอกว่าบางคนเนี่ยก็นะ ต้องรับผิดชอบต่อความล้มเหลวที่ปล่อยให้ฮามาสเข้าไปฆ่าคนอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนเมื่อวันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมา แล้วก็รู้ดีว่านะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการมันนั่งนะไต่สวนเอาความกันนะ เพราะนั้นก็เลยต้องระมัดระวังนะ พลาดต่อไปไม่ได้นะ ครั้งนี้มันมีความสำคัญมากทั่วโลกก็จับหูจับตาอยู่นะ อันที่สองก็คือมันมี ผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันเหลืออีกเยอะเลยนะประมาณสองร้อยยี่สิบนะ ก็คงจะถูกซ่อนไว้ในโครงข่ายใต้ดินนะนะ อุโมงค์ใต้ดินนะ แล้ว ความจำเป็นในการที่ต้องรักษาชีวิตของนะพลเรือนผู้บริสุทธิ์เหล่านี้ นะมันก็เป็นแรงกดดันที่ สูงยิ่งนะครับ ก่อนจะเข้าไปบุกเนี่ยก็ต้องคิดกันให้ดีนะ นะครับ ก็ทางอเมริกาเองก็แนะนำว่าอย่าบุ่มบามนะครับ อันที่สามก็คืออันตรายต่อทหารที่จะเข้าไป ไปเจอกับดักแน่ๆนะ อดีตเจ้าหน้าที่นะ ทางด้านข่าวสารนะข้อมูลลับของทางอังกฤษเนี่ย ก็ฟิลิปอินแกรมนะ บอกกับสำนักข่าวนี่ว่า ไอ ดี เอฟ ซึ่งเป็นทหารของออสของอิสราเอลเนี่ยนะ ก็คงจะเจอกับ นะการก่อการร้ายในพื้นที่เมืองนะ จากไอ้นักสู้ทั้งหลายของพวกเขาเนี่ยนะของฝั่ง ปาเลสไตน์เนี่ยนะหรือฮามาสนั่นแหละนะ เจอการปะทะนะอย่างเรียกว่า รุนแรงที่สุดนะครับ โหดเหี้ยมที่สุดนะ ที่กาซา นะ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับเป็นนักรบก่อการร้าย ที่ถนัดการสู้รบในเมืองนะ อาจจะในระดับที่เรียกว่าถ้าไปสู้รบกันนี่มันจะเป็นความโหดร้ายป่าเถื่อนนะ นะเกรี้ยวกราดที่ มากที่สุดในโลก ก็บอกว่าฮามาสเนี่ย รู้เส้นทางรู้อะไรดีนะ ว่า ถ้าอิสราเอลจะไปเนี่ยไปทางไหนบ้างนะ ก็คงจะใช้ระเบิดนะ ใช้ การวางสำหรับการ วางจุดต่างๆสำหรับการยิงนะลอบสังหาร นะครับ แล้วก็ยังมีโครงข่ายของอุโมงค์ใต้ดินที่มันซับซ้อนเนี่ยเอาไว้สำหรับคอย รอต้อนรับ ก็เรียกว่ามันเป็นนะ a very dangerous trap นะ ก็เป็นกับดักที่อันตรายมากๆ ถ้าเลอะทะล่าเข้าไปไม่ได้ อีกอันหนึ่งก็คือเฮสโบลานะ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม ติดอาวุธ พวกหัวรุนแรงนะที่นำที่หนุนหลังโดยอิหร่านเนี่ย นะครับก็ทำงานอยู่ในซีเรียในอิรักในเยเมน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเลบานอนซึ่งจ่ออยู่ทางเหนือ นะครับ ก็ต้องคิด ถ้าไปทำการใดๆผิดพลาดมาแล้วไอ้พวกนี้มันอ้างเป็นเหตุให้มาลอบโจมตีจากทางเหนือรุกจากทางเหนือเนี่ย นะมันก็เป็นอันตรายนะ พวกนี้นะมีพลังในการสู้รบสูงด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยิงกันมาตลอดนะจากเลบานอน แถวเขตแดนแถวนั้นนะ สู้รบนะยิงกันใส่ตลอด แล้วก็เตือนเตือนทางฝั่งอิสราเอลว่าเนี่ยนะ ระวังให้ดีถ้าบุกเข้าไปเนี่ยนะฉันก็จะบุกด้วยเลยประมาณอย่างนั้นนะ แม้ว่าตอนนี้นะครับ ไม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำอเมริกาเองก็พยายามจะเข้าไปขู่อย่านะอย่านะอย่าให้มันลามให้เขาจัดการกันเอง เพราะถ้าอยู่ในเขตที่ว่าเอ้าก็แกไปทำเขาขนาดนั้นอิสราเอลก็มีสิทธิ์จะตอบโต้ใช่ไหม มันก็ยังสมเหตุสมผลนะ แต่ถ้าอิสราเอลจะเล่น ใหญ่กว่านั้นแล้วมันมีข้อบกพร่องซึ่งจริงๆนะโลกมุสลิมเขาก็ยุให้ ลุกกันมาทั่วโลกอยู่แล้วนะถ้าบุกเข้าไปทะเลอทะล่าเนี่ยนะ มันก็จะเป็นข้ออ้างของทาง โลกมุสลิมที่จะประกาศสงครามกับยิวนะเขาต้องการกำจัดยิวอยู่แล้ว ที่สำคัญก็คือบุกแล้วเนี่ยนะ exit plan เป็นยังไง เนทันยาฮูนะ นายกรัฐมนตรีของ อิสราเอลเนี่ยนะ ก็น่าจะยัง นะคิดแผนที่จะจบเกมเนี่ยปิดเกมเนี่ย ได้ไม่สมบูรณ์ ว่าจะ เข้าไปแล้วนะจะ ออกมาจากกาซายังไงนะ เราจะออกมาเมื่อไหร่เพราะว่ายึดพื้นที่ยึดได้อะนะ ยึดได้ แล้ว นะ หลังจากที่ยึดได้แล้วนะ จัดการฮามาสเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากก็คือว่าแล้วจะให้ใคร นะขึ้นไปปกครองประเทศ แทนพวกฮามาส ถ้าคิดไม่ทะลุเนี่ยนะ ฮามาสไปเดี๋ยวเฮสบุลาเข้ามาแทนมันก็ไม่จบไม่สิ้นที่จริงมันก็ไม่จบไม่สิ้น ครั้งนี้ อิสราเอลก็จำเป็นเท่าที่ดูเนี่ยก็ต้องให้บทเรียน กับผู้คิดก่อการร้ายทั่วโลกว่า เข้ามายุ่งด้วยเนี่ยนะคิดจะฆ่าเป็นศัตรูจะฆ่าจะฟันจะล้างเผ่าพันธุ์ยิวเนี่ยคิดให้ดี เพราะนะ ถ้า รู้เมื่อไหร่จับได้เมื่อไหร่เนี่ยก็คือ นะ ต้องเจอบทเรียนหนักๆทีนี้ปัญหาก็คือว่าฝั่งที่บอกว่าเอ้ยเองทำเกินเลยเนี่ยวันนี้ทั่วโลกก็เริ่มจะมองว่ามันเกินเลย เพราะฉะนั้นความละเอียดรอบคอบ ก็จำเป็นที่จะต้อง นะทำให้ มากที่สุดนะให้ รอบคอบที่สุด นะครับ ส่วนเรื่องของ เอ่อความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะก็ยังเข้าไปผ่านทางอียิปต์นะได้อยู่ นะครับ ส่วนทางด้านเลขาธิการ ยู เอ็น นะ อันนี้ก็นะทำอะไรไม่ได้เลยนะยุค เลขาธิการคนนี้นะ ก็เห็นชีวิตของผู้คนผู้อพยพทั่วโลกมานะมีประสบการณ์ด้านนั้น พอมันเป็นเลขาธิการ ยู เอ็น ก็เป็นเสือกระดาษก็ทำอะไรไม่ได้นะแกก็ อธิบายความมาเฮ้ย มันไม่จริงนะที่จะมากล่าวหาเขาว่านะ เห็นว่าการก่อการร้ายโดยฮามาสเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องชอบธรรมนะ แกไม่ได้ว่าอย่างนั้นแต่ภาษาที่คุณใช้มันระบุอย่างนั้นที่จริงแกก็พูดไม่ผิดนะ มันที่มันลุกขึ้นมาฆ่ามาฟันเนี่ยเพราะมันมีเหตุมันก็ชัวร์อยู่แล้วฮะ แต่เวลาพูดอย่างนั้นแล้วไม่ประนามให้มันชัดเจนเนี่ยมันคือปัญหานะ มันคือปัญหา เพราะว่าการขัดแย้งอะไรอย่างไรก็ตามโดยอิสราเอลนี่จะทำมายาวนานยังไงก็ตามเนี่ย นะครับถ้าจะฟ้องร้องจะอะไรเนี่ยนะมันก็ยังมีเวทีสากล แต่ว่านะมันก็นะ ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ในเขตที่มันโจงครึ่มจนกระทั่งศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือว่านะศาลระหว่างประเทศ มองว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเข้ามาจัดการไหมเรื่องของเรื่องคือการจะแบ่งเป็นสองประเทศเนี่ย นะมันจริงๆยิวเองก็ต้องการพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆถ้าเป็นไปได้ก็ขยายนะ แต่ว่าโดยหลักการก็เคยยอมรับแล้วว่าก็แบ่งเป็นประเทศไปเลยนะ แบ่งไปเลยให้มันชัดๆเลย นะแต่ปรากฏว่าทาง ปาเลสไตน์ไม่ยอมโลกมุสลิมก็บอกอย่ายอมไม่ยอมนะมันก็ลงเอยกันไม่ได้สักที เพราะฉะนั้นการคนที่เป็น ยู เอ็น เนี่ยจริงๆต้องชัดเจนคือสิ่งที่ฮามาสทำเนี่ยไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ต้องประณามชัดๆก่อน นะครับ แล้วโลกมุสลิมเนี่ยถ้าจะสนับสนุนฮามาสการกระทำของฮามาสนะก็ต้องนะ สะท้อนภาพตัวเองออกมาแล้วว่านะ คิดยังไง ระดับมาตรฐานศีลธรรมเป็นยังไงแต่จริงๆจุดยืนของพวกมุสลิมก็คือฆ่ายิวนะฆ่าเท่าไหร่ยิ่งดีว่างั้นเถอะนะฆ่ามันให้หมดแผ่นดินนะ มันคือความต้องการร่วมของคนมุสลิม จำนวนมากโดยเฉพาะพวกหัวรุนแรงนะคงจะพูดทุกคนไม่ได้ แล้วการที่อิสราเอลเข้าไปยึดครองที่เป็นข้ออ้างของฝั่งปาเลสไตน์เนี่ยนะ ความเป็นจริงมันมีประวัติศาสตร์มาจริงๆนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นข้ออ้างให้ฮามาสเข้าไปฆ่าคนแบบชนิดที่เรียกว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะ มันเป็นลักษณะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ฮามาสที่ทำเนี่ย จงใจชัดเจนและวิธีการโหดร้ายป่าเถื่อนและไม่เลือกหน้าต่างชงต่างชาติยังไม่พออีกนะ ยังจับ ตัวประกัน ผู้บริสุทธิ์เอาไปเป็นโล่กำบังด้วย ซึ่งวันนี้นะครับฮามาสเนี่ยอยู่ในจุดที่เสียเปรียบมากก็จะโดนไล่ล่า ทีนี้อิสราเอลก็คงต้องรอบคอบแล้วว่า ไอ้สิทธิ์ความชอบธรรมที่จะต้องเอาคืนกับฮามาสเนี่ยมันมันมีแน่นอน วันนี้ทั่วโลกเองก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะสิ่งที่ ฮามาสทำเนี่ยมันชัดเจนเจนโจงครึ่มแล้วก็ยิ่งฉายภาพออกมาเนี่ย นะยิ่งสะเทือนใจมากว่ามันโหดร้ายป่าเถื่อน ผมบอกแล้วว่าฮามาส เสียเปรียบละ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดเพียงแต่ว่าด้วยแรงกดดันของโลกมุสลิมทั่วโลกเนี่ยนะ อิสราเอลก็ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นวันนี้นะสถานการณ์ของโลกเรามันอยู่ในจุดที่ล่อแหลมมากนะ นะ แล้วมันมีข่าวเรื่องของ น้ำมันนะที่วันนี้นะข้อต่อรองที่จะปล่อย คน พลเรือนที่ถูกจับไปเนี่ย บอกว่าต้องขอแลกด้วยน้ำมันทางอิสราเอลบอกว่าไม่ได้นะไม่ได้พอไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว นะครับไอ้พวกฮามาสมันก็ต้องเอาน้ำมันเพราะน้ำมันเนี่ยมันใช้สำหรับหลายเรื่อง นะครับไฟฟงไฟฟ้าต่างๆมันต้องใช้น้ำมัน รถราที่จะใช้ในนั้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้น้ำมันก็เข้าไปให้ภาคพลเรือนนะแต่ว่า แน่นอนนะฮามาสก็คงจะต้องเข้ามาดักปล้นเอานะ ส่วนนะครับ ที่ที่โดนโจมตีเนี่ยเห็นว่านะมีการ ระเบิดอะไรเข้าไปเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งนะ กับ สถานที่ที่เป็น นะ ใช้เป็นการรักษาพยาบาลผู้คนในเขต กาซา <coughs> ก็เยอะเลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนะ คนตายไปนี่ สี่ร้อยเก้าสิบสามคนนะ แล้วก็ นะอันนี้ก็ว่ากันไปนะ การโจมตีนั้นนะครับ เจ็ดสิบห้า ครั้งจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ เกิดขึ้นในฉนวนกาซาแล้ว เก้าสิบหก ครั้งเกิดขึ้นที่เวสต์แบงก์ แต่นี้ ตรงนี้เนี่ยนะ คงไม่ได้บอกเป็นของอิสราเอลอย่างเดียวนะ เพราะว่าที่เวสต์แบงก์เนี่ยมันน่าจะเป็นฝีมือของเฮสบุลลาห์มากกว่า นะซึ่ง คราวที่แล้วที่โรงพยาบาลถล่มนะก็กลายเป็นว่า นะ เป็น เครื่องยิงจรวดของทางฮามาสเองนะที่พลาดแล้วก็ไปตกฝั่งตัวเอง เขาบอกว่าตอนนี้นะครับคนปาเลสไตน์ หกพันห้าร้อยสี่สิบ คนซึ่งรวมเอาเด็กเข้าไป สองพันเจ็ดร้อยสี่ คน ถูกฆ่าตายนะ จากการที่ถล่มเพื่อล้างแค้นนี่แหละนะครับ อันนี้ อันนี้มันเป็นการรายงานจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของฝั่งฮามาสนะ ก็ ข่าวคราวนี้เรานั่งฟังเนี่ย มันมาจากไหนมันก็จะเอาเข้าข้างตัวเองเป็นอย่างนั้นแหละนะครับไม่จบไม่สิ้น เพราะแท้ที่จริงแล้วไม่มีใครยอมใคร แต่ที่แน่ๆคืออิสราเอลเนี่ยนะครับ บุ่มบามไม่ได้เลย นะครับ ลองติดตามข่าวกันต่อไปนะเราก็หวังใจเกิดสันติภาพนะสันติสุข ผมบอกพี่น้องไปแล้วว่า ศาสนาพุทธเรานะดีที่สุดละ นะครับ การไม่ฆ่าไม่ฟันกัน การไม่ตื่นขึ้นมาแล้วนะหวาดระแวงจะมีคนมาเข่นฆ่าทำร้ายนะ การที่เพื่อนบ้านกันอยู่ร่วมกันแล้วนะมองกันเป็นศัตรูนะ โดยเฉพาะคนยิวเนี่ย <coughs> นะ หวาดระแวงตลอดเดี๋ยวก็จะมีคนบุกเข้ามาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะรายที่รายรอบนะเป็นคนที่เกลียดชังกันหมด ชีวิตที่ใช้อยู่นี่ก็มองท้องฟ้าเนี่ย ฟ้าใสๆอยู่อาจจะมีระเบิดบุ้มเข้ามาแล้วก็อะไรเงี้ยนะ ชีวิตอย่างนั้นเนี่ยมันชีวิตที่ถูกสาปนะครับ พวกเราที่มีสันติสุขสันติภาพนะ โดยเฉพาะสันติสุขที่มีอยู่ในใจไม่คิดร้ายกับใครไม่นะไปปรารถนาเอาของคนอื่น ไม่คิดจะฆ่าจะแกล้งใคร นะครับไม่ไปผิดนะศีลธรรมจรรยาอันดีต่างๆนะครับ ก็ ชีวิตเราก็จะมีสันติสุขอยู่ นะครับแล้วก็ศาสนาพุทธที่อยู่คู่กับสังคมไทยเราเนี่ย นะครับฝากไปถึงนักการเมืองพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวพุทธเองอะไรเอง นะหลักพุทธเนี่ยมันเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผมยกตัวอย่างนะ พิสูจน์กันง่ายๆนะอย่างผมเนี่ยนะเมื่อคืนเนี่ยนอนก็อ่านข่าวอะไรแล้วทำงาน จนดึกนะ ตอนหลับไปนี่ก็นะหลับไปพร้อมกับตื่นขึ้นมาเนี่ยนะมีการฝันเรื่องตื่นเต้นบ้างเล็กน้อยนะ ผจญภัยตื่นมาก็รู้สึก ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะ ใจเต้นแรงนะแล้วก็ อาการ แบบไม่สดชื่นนะ ปรากฏว่านะนั่งสมาธินะผมใช้วิธีการง่ายๆเลยนะลองดูสินะเริ่มทันทีเลยนะ ตอนแรกประกาศว่าจะไปจ็อกกิ้ง ก็นั่งสมาธิก่อนอย่างอื่นเลยนะ นะโมตัสสะสามจบปุ๊บนะ แล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสามรอบปุ๊บนะจากนั้นก็ พุทโธหนึ่งพุทโธสอง พุทโธสาม จนถึงแค่ห้าสิบ จิตที่มันฝึกมาเนี่ยมันเบานะพอมันเบาปุ๊บเนี่ยร่างกายเรารู้สึกเลยทันทีเลยว่า มันโล่งอะ เลือดลมไหลดีเบาสบาย นะมานั่งจัดรายการกับพี่น้องได้แบบสบายๆนะครับนี่มันเอามาใช้ได้แบบนี้นะ แล้วจิตใจเราที่ ทำให้มันเบาสบายอย่างเงี้ย นะมันคิดการอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นในแนวทางที่มัน มันไม่มีสิ่งที่เป็นอกุศลนะ คือไม่ไม่มีสำนึกในเรื่องการละเมิดศีลห้า ไม่มีความปรารถนาร้ายต่อใคร นะครับการพูดการจามันก็จะเป็นกลางนะมองตามความเป็นจริงแล้วก็มันก็จะเป็นประโยชน์ได้มากขึ้นนะ วันนี้ผมชี้ให้เห็นว่าที่เขาไม่บุกกันนะมันยังไม่ฆ่ากันนะมันมีเหตุ แล้วโลกเราอยู่ในความเสี่ยง แต่บทสรุปท้ายสุดก็คือว่าอยู่แบบพุทธเรานะดีที่สุด นะครับการอยู่แบบไม่มีศัตรู นะในอยู่ในสังคมที่มันปลอดภัยเนี่ย นะแม้จะไม่ร่ำรวยนะ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่านะ ดีกว่าการที่ตื่นขึ้นมาแล้วหวาดผวาต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ